สวัสดีครับมาพบกับเราอีกครั้งครับตอนวิจารณ์แหลกครับคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปเล่าเรื่องหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรในตอนนี้ลมหิมะได้หยุดตกแล้วฟานเสียนพอได้ยินซุ้มเสียงอันเฉื่อยชานั้นลูกตาก็หดเล็กลงแล้วก็จับจ้องมองดูประตูที่เบื้องหน้าและไม่ทราบว่าภายในจะปรากฏตัวประหลาดอันใดขึ้นแต่ว่าผ่านไปเนิ่นนานซุ้มเสียงนั้นหลังจากตอบคำของฟ่านเสียนแล้วก็คล้ายตกอยู่ในห้วงความคิดอันซับซ้อนแล้วก็เข้าสู่ภวังค์ความเงียบต่อจากนั้นประตูขนาดใหญ่ของวิหารศักดิ์สิทธิ์ก็ได้แง้มเปิดขึ้นขณะที่ประตูนี้ได้เปิดขึ้นกลับปราศจากซุ้มเสียงอันใดและนี่ก็สร้างความหวาดหวั่นแก่ผู้คนจนใจต้องสั่นสะท้านขึ้นประตูวิหารเมื่อเปิดออกแล้วทำมุมห้าองศาแล้วก็ทำให้คนไม่อาจเห็นสภาพภายในได้แต่การเปิดประตูโดยไร้เสียงก็คล้ายเป็นการเชิญชวนของคนภายในวิหารแต่แล้วฟ่านเสียนก็ใจเต้นระทึกขึ้นมาแล้วจากนั้นก็สะกดข่มเอาไว้หลีตามองดูเงามืดของประตูวิหารโดยสีหน้านั้นก็ปราศจากความรู้สึกใดแต่ที่เหนือความคาดหมายผู้คนคือฟ่านเสียนได้ทรุดนั่งลงอย่างช้าๆแล้วก็นั่งบนหิมะขาวบนแท่นที่ราบเรียบแล้วฟ่านเสียนความจริงก็เข้าใจว่าเป็นเช่นเดียวกับเมื่อหลายสิบปีก่อนราชครูคูเหอขณะจะเปิดประตูวิหารออกภายในก็ปรากฏเงาดำถลันออกมาแล้วก็เตรียมเปิดฉากจู่โจมใส่แต่แล้วประตูวิหารก็เปิดออกก็ปราศจากความเคลื่อนไหวใดหรือว่าคนในวิหารมาเกิดความโดดเดี่ยวแล้วก็เกิดความเปลี่ยวเหงาเกิดความหนาวเย็นดังนั้นคนในวิหารจึงต้องการเห็นการมาของผู้คนฟ่านเสียนหลังจากนั่งลงแล้วมุมปากก็ปรากฏรอยยิ้มที่ขมขื่นอยู่บ้างจากนั้นหลับตาทั้งสองข้างแล้วก็โคจรพลังในสภาพหลับลึกส่วนไหทางกับหวังสือสันหลางก็ฟังคำสนทนาโต้ตอบระหว่างฟ่านเสียนกับซุ้มเสียงในวิหารไม่เข้าใจจะอย่างไรในโลกนี้ก็ไม่มีพิพิธภัณฑ์อันใดทั้งคู่ไม่เข้าใจว่าเหตุใดฟ่านเสียนจึงนั่งลงที่หน้าประตูวิหารดังนั้นจึงเมื่อมองดูประตูวิหารที่แง้มเปิดออกแล้วก็เดินถึงข้างกายฟ่านเสียนจากนั้นล้วงอาวุธออกมาเพื่ออารักขาให้กับฟ่านเสียนและอาวุธของไห่ถังคือกระบี่อ่อนที่คาดเอวส่วนหวังสือสันหลางไม่ทราบเสาะหากระบอกได้จากที่ใดแล้วลักษณะก็คล้ายนายพรานผู้หนึ่งแล้วก็จับจ้องมองดูประตูวิหารที่เปิดแง้มออกคนบนพื้นหิมะทั้งสามเฝ้าอยู่หน้าประตูในลักษณะนี้พลังธาตุแห่งฟ้าดินที่อยู่รอบข้างยิ่งเข้มข้นขึ้นฟ่านเสียนเมื่อค้นพบข้อนี้จึงนั่งหลับตาลงก่อนที่จะเข้าสู่ประตูวิหารอย่างน้อยฟ่านเสียนต้องรับประกันว่าตนเองสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระหากว่าอีกสักครู่ต้องวิ่งหนีอย่างน้อยต้องไม่เป็นภาระให้กับไห่ถังกับหวังสือสันหลางแล้วก็ไม่ทราบว่าผ่านไปนานเท่าใดฟ่านเสียนลืมตาขึ้นอย่างช้าๆส่วนรูขุมขน สามหมื่นหกพัน เส้นบนล่างก็ดูดซับพลังธาตุแห่งฟ้าดินเข้าไปอย่างเพียงพอแล้วก็ซ่อมแซมรอยฉีกขาดที่อยู่บนเส้นลมปราณภายในกายไปได้อย่างมากพลังลมปราณที่ด่านเซียชิงบริเวณชายโครงด้านหลังก็สามารถโคจรพลังหมุนเวียนไปได้อย่างช้าๆแล้วก็ให้ความรู้สึกสดชื่นแก่ตนเองเพื่อเตรียมการเข้าสู่วิหารศักดิ์สิทธิ์สายตาของฟ่านเสียนที่จ้องไปที่หน้าประตูวิหารหวังสือสันหลางก็จ้องไปเช่นกันแต่ก็ได้ยินเสียงนกและนกน้อยที่น่ารักตัวหนึ่งก็ได้เดินออกจากประตูวิหารแล้วก็ส่งเสียงร้องดังสดใส ต่อผู้คนที่เบื้องนอกทั้งสามคนนกน้อยตัวนี้มีลักษณะเป็นสีเขียวมรกตและก็ให้ความรู้สึกที่งามสดใสคนทั้งสามเมื่อชมดูก็คิดไม่ถึงว่าที่ออกจากวิหารมาเพื่อรับแขกนั้นไม่ใช่ขุนพลสวรรค์หรือว่าอสูรร้ายใดแต่นี่เพียงเป็นนกตัวหนึ่งเท่านั้นและนกสีเขียวก็ทำหน้าที่อย่างเชิงอย่างแข็งขันและไหถังได้มองดูนกสีเขียวตัวนั้นหัวใจก็สั่นสะท้านเล็กน้อยแล้วก็กล่าวคำว่าไปเถอะแล้วจากนั้นก็ประคองฟ่านเสียนขึ้นจากพื้นหิมะส่วนฟ่านเสียนก็รู้สึกสดชื่นกว่าเดิมจึงกล่าวว่าเข้าไปหลังวิหารศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นลานกว้างแห่งหนึ่งเป็นลานกว้างขนาดใหญ่ส่วนรอบลานกว้างก็เป็นวัสดุปลูกสร้างที่ใหญ่โตถึงแม้สิ่งปลูกสร้างเหล่านี้นั้นมีขนาดใหญ่แต่ก็ถูกกำแพงสีดำรอบนอกได้บดบังเอาไว้จนผู้คนที่มาถึงภูเขาหิมะไม่อาจเห็นลานกว้างนั้นได้ส่วนวัสดุของสิ่งปลูกสร้างตลอดจนรูปแบบการก่อสร้างรวมถึงความสูงและความกว้างล้วนสุดที่ชาวโลกจะบรรลุถึงได้บนผนังกำแพงสองข้างก็มีสภาพผนังชำรุดเสียหายพร้อมทั้งเห็นเส้นสายบางส่วนมีสีสันที่จืดจางฟานเสียนกับพวกทั้งสามคนได้เดินไปตามช่องทางเดินในวิหารศักดิ์สิทธิ์อย่างเงียบงันพร้อมทั้งจับตาดูสิ่งปลูกสร้างรอบข้างอย่างสงบแต่จะอย่างไรที่นี่ก็เป็นสภาพภายในของวิหารศักดิ์สิทธิ์เกรงว่าในโลกนี้ยังไม่เคยมีผู้คนเดินย่างกายเข้ามาก่อนและในเปลือกนอกที่สงบนิ่งของไหถังกับหวังสือสันหลางที่แท้ก็บังเกิดความรู้สึกซับซ้อนครั้งกันนงราชครูขู่เหอกับเซียวเอินเพียงมาถึงหน้าประตูวิหารแล้วก็เผชิญกับเงาดำนั้นและนางเซียนน้อยนั้นส่วนฟ่านเสียนและพวกทั้งสามได้เดินเข้ามาในวิหารศักดิ์สิทธิ์แล้วฟ่านเสียนยังรักษาความเยือกเย็นกว่าเนื่องเพราะฟ่านเสียนอาศัยคำตอบโต้กับซุ้มเสียงที่ส่งออกมาก็พอคาดเดาความเป็นมาของวิหารศักดิ์สิทธิ์นั้นว่าคืออะไรสายตาของฟ่านเสียนได้จับจ้องภาพผนังที่หลงเหลืออยู่สองฝ้าข้างทางในช่องทางเดินส่วนสีผิวของภาพผนังที่หลุดออกมานั้นเมื่อดูเนื้อหาที่วาดอยู่บนผนังไม่ออกความลับของประวัติศาสตร์ที่คล้ายซุกซ่อนอยู่ในภาพวาดเหล่านี้ก็ทำให้ฟ่านเสียนได้พบเห็นริ้วรอยที่คุ้นเคยอยู่บ้างรูปแบบการก่อสร้างของวิหารศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิพลต่อวังเปยฉีที่อยู่ในเมืองสร้างจริงแล้วสไตล์ของภาพผนังในวิหารถึงกับสืบทอดภาพผนังบนเหล่าสุราเช่นเรือนอี้สือจีดูท่าวิหารศักดิ์สิทธิ์ดำรงคงอยู่ในโลกมาหลายร้อยหลายพันปีถึงแม้ไม่เข้าสู่ทางโลกแต่ก็แฝงอิทธิพลต่อโลกล่าตลอดมาแต่ลมหิมะในวิหารกลับเบาบางกว่านอกกำแพงและยามนี้ลมหิมะก็ได้หยุดลงแล้วและตลอดลายทางที่พบเห็นเพียงเป็นสิ่งปลูกสร้างที่หักพังและความรกร้างที่เย็นเยียบที่นี่ไม่ใช่ทิพยสถานไม่ใช่อาณาจักรทวยเทพหากเป็นไปตามคำบอกของฮ่องเต้และท่านอาอูจูที่นี่เพียงเป็นสถานที่ที่ทรุดโทรมเท่านั้นแล้วจากนั้นฟ่านเสียนก็ล้างสายตากลับจากรอยเท้าบนพื้นหิมะขบคิดแล้วก็นำไหถังกับหวังสือสันหลางมุ่งหน้าต่อไปนับตั้งแต่เข้าสู่ทุ่งหิมะฟ่านเสียนก็กลายเป็นผู้นำถึงแม้ว่าฟ่านเสียนยังไม่ทุเลากับอาการบาดเจ็บอีกทั้งล้มป่วยไหถังกับหวังสือสันหลางก็มีความรู้สึกว่า ฟ่านเสียนมีวิชาความรู้มากกว่าผู้คนส่วนใหญ่ในโลกส่วนนกสีเขียวนั้นก็ยังส่งเสียงร้องที่เบื้องหน้าพร้อมทั้งนำทั้งสามเข้ามาสักการะวิหารและในตอนนี้ทั้งสามก็ได้มาถึงใจกลางของวิหารแล้วส่วนใจกลางของวิหารศักดิ์สิทธิ์ก็มีแท่นยกสูงแท่นหนึ่งด้านหลังของแท่นเป็นสิ่งปลูกสร้างที่ยังคงสภาพเดิมไว้ถึงแม้ว่าภายนอกของสิ่งปลูกสร้างจะเกิดความเปลี่ยนแปลงอันเกิดจากลมหิมะและความโหดร้ายของฟ้าดินแต่ว่าสิ่งปลูกสร้างหลังนี้ยังไม่พังทลายลงจวบกระทั่งเดินทางถึงตอนนี้ก็ยังไม่พบเห็นผู้คนเลยแม้สักคนเดียวฟ่านเสียนได้ขมวดคิ้วแล้วก็พบว่าบนผิวหิมะที่เบาบางที่นกเขียวเกาะอยู่ไม่มีรอยเท้าอันใดเทวทูตวิหารศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ได้ปรากฏตัวขึ้นและซุ้มเสียงที่ได้ยินก็ได้ยืนยันความจริงต่อฟ่านเสียนอีกประการหนึ่งและไม่ทราบผ่านไปนานเท่าใดสภาพแวดล้อมอันเงียบงันในวิหารกลับไม่เกิดความเปลี่ยนแปลงอันใดความเคลื่อนไหวของฟ่านเสียนก็ไม่เปลี่ยนแปลงแล้วจากนั้นฟ่านเสียนก็ได้กล่าวขึ้นว่าในวิหารไม่มีอันตรายใดเทวทูตของวิหารศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้สมควรตายหมดแล้วฟ่านเสียนได้กล่าวด้วยเสียงแหบพร่าเพื่อทำลายความเงียบในวิหารศักดิ์สิทธิ์แล้วจากนั้นนกเขียวบนแท่นหันมาดูฟ่านเสียนแวบหนึ่งฟ่านเสียนพอเอ่ยปากก็สร้างความตื่นตระหนกแก่ไหถังกับวังสือสันหลางขึ้นมานับตั้งแต่เข้าสู่วิหารศักดิ์สิทธิ์ไหถังกับวังสือสันหลางก็ถูกสิ่งปลูกสร้างนี้และนกเขียวแสนรู้ตัวนั้นสะกดจนตะลึงลานแล้วก็สูญเสียข้อวินิจฉัยที่เคยมีจนบังเกิดความเลื่อนลอยขึ้นมาแล้วจากนั้นไหถังกับวังสือสันหลางก็ทวนคำว่าล้วนตายแล้วของฟ่านเสียนเที่ยวหนึ่งแต่ก็ไม่เห็นด้วยกับข้อวินิจฉัยของฟ่านเสียนเมื่อสถานที่ลี้ลับที่อยู่ในตำนานแห่งหนึ่งพลันปรากฏขึ้นที่เบื้องหน้ายังมีผู้ใดสามารถกล่าวคำวินิจฉัยที่หนักแน่นเช่นฟ่านเสียนได้แล้วจากนั้นไหถังได้มองดูนกสีเขียวบนแท่นหิมะตัวนั้นแล้วก็กล่าวด้วยเสียงที่สั่นสะท้านว่าต่อให้เป็นทิพยสถานที่ทรุดโทรมยังคงเป็นทิพยสถานคนกับเทวะมีข้อแตกต่างสมควรมีใจยำเกรงศิษย์สำนักฟ้าเอกะล้วนให้ความเคารพแล้วก็เทิดทูนต่อวิหารศักดิ์สิทธิ์อย่างสูงทุกผู้คนรวมทั้งไหถังล้วนทำความรู้จักกับวิหารศักดิ์สิทธิ์อย่างน้อยนิดฟ่านเสียนไม่ได้กล่าวคำว่ามีอันใดต้องยำเกรงหากเพียงคุณคิดว่าท่านอาอูจูบอกว่าที่บ้านมีผู้คนไม่กี่คนครั้งก่อนนอกตึกตระกูลฟ่านก็มีคนตายผู้หนึ่งตอนที่ท่านแม่เสียชีวิตก็มีคนตายผู้หนึ่งดูจากวันนี้เข้าสู่สถานที่นี้อย่างปลอดภัยเป็นที่แน่ใจแล้วว่าวิหารศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้กลายเป็นพื้นที่อรกร้างแล้ววิหารศักดิ์สิทธิ์มิใช่ทิพยสถานเพียงเป็นซากโบราณสถานหลังจากยืนยันความจริงข้อนี้ฟ่านเสียนก็ปราศจากความเกรงกลัวอันใดฟ่านเสียนหยีตาลงมองดูนกสีเขียวบนแท่นหิมะแล้วก็พลันกล่าวว่าดูท่าทีเทวทูตคงตายหมดแล้วเทพเทวะในวิหารได้จากไปแต่แรกคงเหลือแต่นกวิเศษตัวนี้พวกเรากลับกันเถอะคำพูดที่พอกล่าวออกไปไหถังกับวังสือสันหลางก็เหลียวดูฟ่านเสียนอย่างเหลือเชื่อยามนี้ทั้งคู่นั้นมีจิตใจว่าวุ่นอยู่บ้างแล้วก็ฟังคำลวงของฟ่านเสียนไม่ออกเนื่องเพราะใบหน้าของฟ่านเสียนนั้นซีดขาวและก็แฝงเขาของความผิดหวังและความเศร้าหดหู่ที่แสดงอย่างสมบทบาทเกินไปแล้วจากนั้นไหถังก็กล่าวคำว่าตาบอดความจริงแล้วไหถังนั้นจะบอกว่าวิหารศักดิ์สิทธิ์โลกล้างแต่เพียงนี้จริงๆเหตุใด ไม่ค้นหาร่องรอยของท่านอาอูจูกลับคว้าน้ำเหลวกลับไปเช่นนี้หรือแล้วจากนั้นฟ่านเสียนก็ส่งเสียงไออย่างเร่งร้อนพร้อมสะกดคำพูดของไหถังเอาไว้จากนั้นมองดูนกสีเขียวบนแท่นหิมะและไม่ว่าเรื่องราวใดในโลกล้วนต้องมีเหตุผลเมื่อวิหารศักดิ์สิทธิ์เพียงเป็นร่องรอยแห่งอารยธรรมชนิดหนึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์หลังหนึ่งอย่างนั้นซุ้มเสียงนั้นเชื้อเชิญพวกตนทั้งสามเข้ามาในวิหารย่อมต้องมีเรื่องราวให้กระทำแล้วเหตุการณ์ก็เป็นตามที่ฟ่านเสียนคาดคิดไว้นกสีเขียวบนแท่นหิมะก็พลันส่งเสียงดังออกมาจากนั้นกระพือปีกโบยบินเข้าสู่ท้องฟ้าอันมืดครึ้มพอบินสูงขึ้นไปประมาณสิบวาก็ได้แตกออกเป็นจุดเรืองแสงนับไม่ถ้วนแล้วก็กระจายหายไปในอากาศธาตุไหทางกับหวังสือสันหลางไม่เห็นดังนั้นก็สะท้านทั่วร่างจากนั้นขยับตัวเข้าใกล้ฟ่านเสียนเพื่ออารักขาฟ่านเสียนไว้แต่ฟ่านเสียนก็ไม่ได้กลัวฟ่านเสียนเพียงหยีตามองดูจุดเรืองแสงที่ลดต่ำลงมาอย่างช้าๆพอลอยอยู่กลางอากาศเหนือแท่นหิมะก็เริ่มผนึกรวมตัวคล้ายหิ่งห้อยแล้วก็เรียงรายเป็นรูปลักษณ์ที่แปลกพิสดารขึ้นแล้วจากนั้นก็ปรากฏเงาคนร่างหนึ่งขึ้นส่วนเส้นสายเหล่านั้นยิ่งมาก็ยิ่งชัดเจนแล้วก็ชัดเจนจนเห็นลายก้อนเมฆบนแขนเสื้อนั้นพร้อมทั้งสายคาดหยกที่คาดเอวและรองเท้าที่ปลายแหลมงอนชายชราในเครื่องแบบแต่งกายแบบโบราณผู้หนึ่งได้ปรากฏตัวขึ้นกลางอากาศแต่ก็ไม่อาจเห็นใบหน้าชัดเจนชายคนนี้ลอยตัวอยู่กลางอากาศแต่หายทางกับวังสือสันหลางไม่ได้ยินเสียงเต้นของหัวใจถึงกับไม่รู้สึกถึงการคงอยู่ของชายผู้นี้และภาพเหตุการณ์นี้ก็สะกดทั้งสามคนเอาไว้ผู้ที่สามารถลอยตัวในอากาศตลอดทั้งล่างเปล่งประกายสีทองเป็นความสำเร็จถึงระดับชั้นใดนอกจากเทพเซียนในวิหารแล้วยังมีผู้ใดที่สามารถปรากฏตัวขึ้นที่เบื้องหน้าของชาวโลกในลักษณะนี้ได้ให้ทางกับหวังสือสันหลางเมื่อสบตากันอย่างงุนงงมองดูภาพที่เบื้องหน้านึกโยงไปถึงการแปลงร่างของนกสีเขียวกับเทพเทวะที่เล่าลือกันล่างก็สั่นสะท้านสุดระงับแล้วจากนั้นทั้งคู่ก็ลงไปหมอบกราบบนพื้นหิมะอย่างลืมตัวส่วนฟ่านเสียนก็นั่งกราบแล้วก็คุกเข่าทั้งสองลงบนพื้นหิมะแล้วล่างก็สั่นระริกขึ้นมาและไม่ว่าผู้ใดก็ไม่สามารถอธิบายภาพที่เบื้องหน้าได้แม้แต่ความก้าวหน้าเมื่อชาติปางก่อนของฟ่านเสียนก็ไม่สามารถสร้างปรากฏการณ์เช่นนี้แต่ความพุ่งพล่านใจของฟ่านเสียนนั้นเกิดจากการเสแสร้งแสดงออกครึ่งหนึ่งฟ่านเสียนบังคับตัวเองให้สงบเยือกเย็นลงแล้วก็ใช้ความคิดอย่างเร่งร้อนแยกแยะมนุษย์เซียนที่ปรากฏขึ้นที่เบื้องหน้าหากว่าวิหารศักดิ์สิทธิ์เป็นพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งหากว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ทางทหารที่ในวิหารบอกกล่าวออกมาอย่างนั้นไหนเลยมีเทพเซียนจริงฟ่านเสียนตายแล้วฟื้นคืนชีพแล้วก็ไม่เคยเค้นสมองความคิดถึงเพียงนี้มาก่อนฟ่านเสียนก้มศีรษะต่ำใช้ความคิดใคร่ครวญว่าเป็นภาพสะท้อนของวัตถุขณะที่ดำรงคงอยู่ในอากาศซึ่งได้ยินมาเมื่อชาติปางก่อนฟ่านเสียนไม่ได้กอบหิมะแล้วก็ขว้างออกไปเพื่อทดสอบดูว่ามนุษย์ร่างเซียนผู้นี้นั้นมีตัวตนหรือไม่แต่ในใจพอคิดขึ้นความหวาดหวั่นพรั่นกลัวก็ลดลงแต่ก็ยังคุกเข่าบนพื้นหิมะอยู่จากนั้นไห่ถังก็ได้กล่าวว่าไห่ถังแห่งสำนักฟ้าเอกะแคว้นเปยฉีคำนับมนุษย์เซียนไห่ถังนั้นเข้าใจว่ามนุษย์เซียนแห่งวิหารศักดิ์สิทธิ์สมควรรู้จักสำนักฟ้าเอกะซึ่งเผยแผ่หลักเมตตาธรรมเป็นหลักดังนั้นไห่ถังจึงรายงานเสียงสั่นสะท้านต่อหน้ามนุษย์เซียนแล้วจากนั้นหวังสือสันหลางก็ได้กล่าวว่าหวังสือสันหลางแห่งกระท่อมกระบี่นครตงอี ซุ้มเสียงของหวังสือสันหลางนั้นแปลกประหลาดอยู่บ้างแล้วก็คาดว่าหวังสือสันหลางอาจได้รับความกระทบกระเทือนทางจิตใจจนเลอะเลือนอยู่บ้างแล้วจากนั้นฟ่านเสียนก็ได้กล่าวว่าฟ่านเสียนแห่งลัดชิงฟ่านเสียนไม่ได้ปกปิดชื่อแท้ของตนเองเทวทูตวิหารศักดิ์สิทธิ์คนก่อนเข้าสู่ทางโลกและก็ตายในเงื้อมือของท่านอาอูจูและนี่เป็นแผนการของฮ่องเต้คาดว่าวิหารศักดิ์สิทธิ์ยังไม่ล่วงรู้ความสัมพันธ์ระหว่างฟ่านเสียนกับเย่ชิงเหมยตอนนี้ฟ่านเสียนเป็นกุ้นคิดวิหารศักดิ์สิทธิ์เปิดประตูใหญ่ต้อนรับพวกตนที่แท้คิดทำอะไรหากว่าวิหารศักดิ์สิทธิ์แอบอ้างเป็นเซียนวิเศษตามที่ได้แสดงออกอย่างนั้นวันนี้ก็คงแสดงต่อไปแล้วก็วางก้ามต่อไปจึงจะข่มขวัญให้ถังกับหวังสือสันหลางได้และหากว่าพวกตนไม่กล่าววาจาก่อนทางด้านวิหารศักดิ์สิทธิ์คงไม่มีปฏิกิริยาใดแล้วจากนั้นฟ่านเสียนก็ได้กล่าวว่าพวกเราทั้งสามมาจากทางใต้ฟ่านเสียนได้บอกเล่าการเดินทางบนทุ่งหิมะเที่ยวหนึ่งเพื่อยืนยันความตั้งใจของพวกตนทั้งสามตลอดจนความคิดเทิดทูนบูชาที่มีต่อวิหารศักดิ์สิทธิ์ยามนี้ให้ทางกับหวังสือสันหลางค่อยเรียกสติคืนมาแล้วก็รู้ว่าฟ่านเสียนกำลังพูดโกหกอยู่จึงอดตกใจไม่ได้แล้วก็ครุ่นคิดว่ามนุษย์เซียนย่อมล่วงรู้จิตใจคนฟ่านเสียนพูดโกหกต่อหน้ามนุษย์เซียนนับว่าใจกล้าบังอาจนักในที่สุดมนุษย์เซียนได้เอ่ยปากว่าพวกเจ้าเป็นชีวิตในโลกล่าเป็นชาวประชาที่วิหารศักดิ์สิทธิ์เวทนาสงสารทางหิมะน้ำแข็งพิสูจน์ถึงความตั้งใจของพวกเจ้ามีปัญหาใดการชี้ทางสว่างทางสว่างปรากฏอยู่ที่เบื้องหน้าพวกเจ้าแล้วซุ้มเสียงของมนุษย์เซียนนั้นปราศจากอารมณ์ความรู้สึกแต่ที่น่าประหลาดคือกลับไม่กระด้างเย็นชาซุ้มเสียงนี้กลับให้ความรู้สึกอันอบอุ่นแล้วก็สนิทสนมอยู่หลายส่วนและการแสดงออกเช่นนี้ย่อมตอกย้ำความคิดของไห่ถังกับหวังสือสันหลางที่มีต่อมนุษย์เซียนแต่ในใจของฟ่านเสียนกลับหัวเราะออกมาเนื่องเพราะนี่เป็นเพียงลำโพงที่ยกระดับขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งดังนั้นฟ่านเสียนจึงได้เอ่ยปากถามว่ามนุษย์เซียนอันสูงส่งพวกเราต้องการทราบว่าพวกเราเป็นใครมาจากที่ใดแล้วคิดไปที่ใดคำพูดนี้พอกล่าวออกไปไห่ถังกับหวังสือสันหลางก็ไม่เข้าใจว่าฟ่านเสียนไฉนถามคำถามข้อนี้ยามนั้นฟ่านเสียนได้ลุกขึ้นอย่างช้าๆแล้วก็ใช้สายตาที่สงบนิ่งจ้องมองมนุษย์เซียนเพื่ออาศัยการศึกษาจากรายละเอียดปลีกย่อยเพื่อยืนยันข้อวินิจฉัยของตนเองแล้วจากนั้นแขนเสื้อของมนุษย์เซียนพลัดพลิ้วแล้วก็ตอบว่าพวกเจ้าคือพวกเจ้าพวกเจ้ามาจากที่มาคิดไปอย่างที่ไปซุ้มเสียงนั้นอบอุ่นส่วนคำตอบก็แยบคายคำตอบนี้พอเข้าหูให้ทางกับหวังสือสันหลางก็รู้สึกว่าเพราะยิ่งแต่ฟ่านเสียนก็ต้องการให้ฝ่ายตรงข้ามตอบเช่นนี้จากนั้นมองดูมนุษย์เซียนกลางอากาศแล้วก็พางครุ่นคิดว่าการค้นหาจากคลังข้อมูลต้องใช้เวลายืดยาวถึงเพียงนี้ดูท่าพลังงานของวิหารศักดิ์สิทธิ์นั้นคงใกล้หมดแล้วความเคลื่อนไหวที่ลุกขึ้นยืนแล้วก็จับจ้องมองตนเองอย่างตรงๆของฟ่านเสียนนั้นก็ไม่ได้สร้างความโกรธแค้นแก่มนุษย์เซียนแต่อย่างไรแล้วฟ่านเสียนก็ได้กล่าวว่าข้าไม่ต้องการคำตอบเช่นนี้ส่วนมนุษย์เซียนก็ได้กล่าวว่าคำตอบคือคำตอบต้องการหรือไม่ต้องการขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจ และจากนั้นฟ่านเสียนเงียบงันลงชั่วขณะจึงกล่าวว่าข้าต้องการทราบอดีตของวิหารศักดิ์สิทธิ์คำพูดที่กับฟ่านเสียนประกาศออกไปมนุษย์เซียนก็นิ่งเงียบลงอีกครั้งแล้วเสื้อผ้าก็หม่นหมองลงกว่าเดิมฟ่านเสียนจับจ้องมองดูแสงนั้นยังไม่กระพริบตาแล้วก็พลางครุ่นคิดว่าหากว่าท่านเป็นภาพสะท้อนของวัตถุที่ดำรงอยู่ในอากาศจริงๆหากว่าท่านเพียงเป็นผู้บรรยายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้จริงๆอย่างนั้นก็ทำหน้าที่บอกเล่าประวัติศาสตร์จมหายไปส่วนนี้เถอะหากว่ามีคนสามารถเข้าสู่วิหารศักดิ์สิทธิ์จริงๆคนเหล่านั้นอาจร้องขอให้สัมผัสเหล็กเป็นทองคำหรือร้องขอความเป็นอมตะไม่แก่เฒ่าหรือไม่ก็ขอเคล็ดวิชาสุดยอดแต่ฟ่านเสียนผิดแผกแตกต่างที่ฟ่านเสียนต้องการคือต้องการรู้ประวัติของวิหารศักดิ์สิทธิ์ตอนที่ฟ่านเสียนอยู่หน้าประตูวิหารก็ได้ร้องคำว่าพิพิธภัณฑ์ออกไปแต่คนในวิหารแสดงว่าไม่ได้คาดคิดว่าภายในร่างของฟ่านเสียนมีจิตวิญญาณที่เชื่อมโยงกับดวงจิตดวงหนึ่งแล้วจากนั้นแขนเสื้อของมนุษย์เซียนก็กลับกลายเป็นแข็งทื่ออีกครั้งส่วนแสงเรืองรองก็หม่นหมองลงอย่างมากอาจบางทีแสงนั้นหมายถึงความคิดคำนึงของมนุษยชาติที่กำลังพิจารณาถึงความยินยอมบางอย่างแล้วเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปครับว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบครับก็เป็นกำลังใจให้เราง่ายๆครับโดยการดูแบบไม่กดข้ามโฆษณาครับส่วนใครครับที่อยากสนับสนุนเราโดยตรงครับก็สามารถดูโดเนทกับเราทาง description ด้านล่างได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ